ความปลอดภัยในการเดินทาง ในทุกๆวันของการเดินทางมาทำงาน จะเห็นได้ว่าสิ่งที่ควรคำนึงถึงคือความปลอดภัยของการเดินทาง ไม่ว่าจะด้วยยานพาหนะส่วนตัวหรือรถรับส่ง เราทุกคนควรระมัดระวังและปฏิบัติตามกฎระเบียบต่างๆ ที่จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดเหตุอันตรายในระหว่างการเดินทางได้ ยกตัวอย่าง เช่น ระหว่างรอรถไม่ควรก้มเล่นโทรศัพท์ให้มองหน้ามองหลังเพื่อป้องกันการเกิดอันตราย ในขณะที่รอรถพนักงานไม่ควรรอในมุมอับหรือที่มืด อาจทำให้คนขับมองไม่เห็นและไม่จอดรับ และอาจจะมีอันตรายอื่นๆ เกิดขึ้นได้ เมื่อต้องเดินทางโดยรถรับส่ง พนักงานต้องขึ้นและลงที่จุดจอดหรือจุดที่กำหนดเท่านั้น และต้องรอให้รถจอดให้สนิทก่อนขึ้นรถทุกครั้ง อย่าแย่งกันขึ้นรถ เพราะอาจเกิดอุบัติเหตุหกล้มได้ เมื่อพนักงานได้ที่นั่งแล้ว ควรนั่งประจำที่และคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งตลอดการเดินทาง ขณะที่พนักงานอยู่บนรถ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ รถรับส่ง หรือรถตู้ ไม่ควรส่งเสียงดัง หรือหยอกล้อกัน เพราะจะรบกวนสมาธิคนขับได้ และระหว่างนั่งในรถ พนักงานไม่ควรยื่นตัว หัว มือ หรือส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายออกไปนอกรถโดยเด็ดขาด อาจทำให้เกิดอันตรายได้ เมื่อถึงจุดหมายปลายทางแล้ว พนักงานต้องรอให้รถจอดสนิทก่อน จึงจะลงรถได้ ถ้ารถยังจอดไม่สนิท อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ ส่วนรถจักรยานยนต์ ควรสวมหมวกกันน็อกทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อน และที่สำคัญต้องพกใบอนุญาตขับขี่ด้วยทุกครั้งในการเดินทาง เดินทางอย่างปลอดภัย ถึงที่หมายไร้กังวล เพื่อการเดินทางที่ดีของทุกคน ขอขอบคุณค่ะ